สวัสดีเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer ด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับช่อง YouTube ดีๆที่มีมากกว่าเกมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster เกาะ Earth Island นะครับตอนนี้ common อยู่ที่ 24/27 และ 6 นะครับ Epic ยังไม่ได้ซีซั่น1นะครับ แล้วก็มีน้องที่ยังไม่ได้ก็คือน้องนี่นะ น้องเฮนะครับเฮเฮเฮนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับราคาขายเพชรอยู่ที่225เพชรนะครับ แล้วก็ common ขาดอีก3ก็คือขาด นี่นะครับ น้องทอกเกอร์นะครับนักร้องชายนี่นะครับสตูวับนักร้องชายนะครับ แล้วก็ขาดน้องหุ่นยนต์นะครับ เป็น หุ่นยนต์นะได้มาแล้วนี่ ขาด1ขาด2อันนี้นับเป็น common ใช่ไหม น้องเฮน่ะ27 26 25 26 25 26 27อันนี้เหรอ อันนี้นับเป็น common เหรอไม่ได้นับเป็น season เหรอ อันนี้ก็ไม่มั่นใจ ใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะเราได้น้อง robot มาแล้วนะน้อง wubbox นะครับน้องหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับอ่ะขออนุญาตเคลียร์ <laughs> ก่อนสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามีภารกิจรับน้องใหม่นะครับเพื่อนๆเก็บก่อน ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งน้องที่ผมรอคอยมาอย่างยาวนานนะครับ ตัวนี้จะทำให้ผมผสมได้ง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ ก็มาช่วงเทศกาลวอลแวบบอมแบมแล้วก็ จะผสมติดมาได้นะครับ ผสมติดมาได้ ตอนนี้จำนวนเบ็ดอยู่ที่89ยี่อะไรล่ะ 89/90 นะครับเกาะแนนเอียด มีอะไรที่เราสามารถส่งกลับเข้าไปได้บ้างนะครับขออนุญาตดูก่อน อันนี้ก็แน่นนะเพื่อนๆนะครับ เอาน้อง เดี๋ยวเราต้องส่งเข้ามาในนี้นะเอาน้องฉาบออกนะครับฉาบทองนะครับ แคมเบลนะ ผมว่าอันเนี้ยน่าจะขายได้ ขายไปละ เอาน้องหุ่นยนต์ออก ครับมายืน ฝั่งไหนได้ มายืนข้างๆไปก่อนละกันนะเพื่อนๆนะ พอแล้วมั้ง โอ้พอดีเป๊ะเลยนะครับ ลักษณะไข่เป็นเหมือน กระดาษนะเหมือนกระดาษเหมือนหินเป็นก้อนกลมๆสีน้ำตาลแล้วก็มีสีม่วงๆป่าอยู่ข้างๆมีสีออกสีน้ำเงินคำๆป่าอยู่ข้างๆนะครับ มีขนๆด้วยนะออกสีเหลืองส้มนะครับอยู่ด้านบนนี้นะครับมีคล้ายๆผลึกสีม่วงปักอยู่ด้านหลังสีเหลืองปักอยู่ด้านหลังมีสีเขียวด้วยนะครับแซมๆอยู่นะอัพไป เป็นอีกหนึ่งน้องที่รอคอยนะครับน้องซีเบ็ด1 2 3 4 5 6 7 8 8หัวเลยเหรอ อยู่ที่เท้าอีก2นะ90มี10หัวครับหากฉันมี10หน้า อย่างแล rare QUARRiSTER นะครับ น้องซีเบ็ด rare เกาะ Earth นะครับ โอ้โห ผมบอกเป็นโอ้โห ทำไมเล็กจังเลยอะดูเทียบ อันนี้เลเวล15แน่นอนอยู่แล้วนะครับตัวเบลเลอร์เธอเลยเห็นไหมเพื่อนๆใส่ชุดหมีด้วยนะ ตอนนี้การผสมน้องซีเบ็ดเกาะ Earth นี่ผมจะทำได้อย่างง่ายดายแล้วนะครับเพราะเอาน้องซีเบ็ดผสมกับน้องซีเบ็ด rare นะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับอันนี้ เว้ย อันนี้ผมพยายามผสมน้องเฮอยู่นะครับไป สำหรับน้องเฮเฮเฮนะครับเฮเฮเฮนะครับ เป็นน้องแทมปรีนะครับน้องกองเห็ดผสมกับน้องป้อมป้อม เฮ้ย1 วัน 3 ชั่วโมง1 วัน 3 ชั่วโมง ติดไหมเอ่ย ไม่แน่นะอาจจะติดนะ เอาฟุก มาฟุกตอนอัดคลิปพอดีนะครับนี่ผสมอยู่ตั้งนานนะครับไม่ติด โอ้โห ได้มาแล้วน้องซีเบ็ด ผมนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10หน้านะครับอยู่ที่เท้า2นะ แล้วก็อยู่ด้านบน8นะครับตรงกลางอันใหญ่ๆนี้จะเป็นหน้าเหลืองครับหน้าเหลืองหน้าเขียวนะครับมีหน้าเหลืองเล็กๆซ่อนอยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เป็นหน้าเขียวนะครับแต่ทรงผม ตรงฝั่งนี้ตรงข้ามเหมือนกันนะอันนี้ตรงข้ามเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่เหมือนนะไอ้เป็นจะงอยนะครับอันนี้เป็นตั้งๆนะครับ มีสีฟ้า1สีม่วง1นะครับสีออก เลือดหมู1นะครับนี่แล้วก็เป็นสีออกสีเทาๆนะครับตรงขาเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวแก่นะครับ อันนี้เป็นสีเขียวอ่อนนี้เป็นเขียวเข้มออกมาอีกนิดนึงนะครับ น้องซีเบ็ด ตัว common มีอยู่แค่6เองนะ6หน้านะที่เท้าไม่มีหน้าด้วยนะครับอันนี้แบบเพิ่มมาเลยอ่ะ จาก6เป็น10เลยนะเพิ่มมาอีก4หน้านะครับ ตอนนี้เป็น6อ่ะอันนี้เพิ่มมาเป็น8แล้วก็มีที่เท้ามาอีก2นะครับ ว้าวน้องซีเบ็ดก็ Earth แล้วเสร็จผมมาไปที่เรียบร้อยนะครับ ฟังเสียงกันดีกว่า ประสานเสียงเป็นวงออเคสตราเลยนะครับ ว้าว ว้าว เมื่อกี้เขา1 วัน 3 ชั่วโมงไม่รู้จะติดน้องเฮหรือเปล่านะ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster นะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตาม รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ยูด้วยนะเพื่อนๆนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ทั้งสตรีมและคลิปเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็เข้ามาพิมพ์ไว้นะ ผมก็เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ได้ <laughs> มาแล้วดีใจ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ ตายแล้วได้แล้วน้องซีเบต ตอนนี้ต้องบอกผสมปอนเกาะอื่นสบายแล้วผมนะ ไม่ต้องลุ้นน้องซีเบตแล้วนะครับสำหรับเกาะนี้นะครับเพื่อนๆเรียบร้อย
Yippee-yay, yippee-yo, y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 ippee-yay, yippee-yay, yippee-yo, yippee-yay, yippee-yo.